โล6 ขีดครับ
ปูโรมัน
เอาโลครึ่ง
ปูโรมันนะเนี่ยปูคอนคิด
450
มีกางเขน
เอ้ยไม่ใช่300เดี๋ยว300 300กับอีก100 330กับอีก125เอา120อ่ะ เฮ้ยไม่ใช่ เออใช่แล้ว 120 175
<laughs> เออ
175
<laughs>
175เป็น400 500 505 บาทเอา500
เออ เออยังไม่ซื้อ
หนึ่งให้ครับ
แถมน้ำจิ้มเปล่า
น้ำจิ้มไม่มีคนตามครับแม่ค้าไปลง
ไม่เป็นไรแถมน้ำปลามาขวดนึง
มีอยู่ครึ่งขวดได้ไหมครับ
เออ
แม่นึ่งเขาเลยแม่
ปูโรมัน
เอามามึงแค่นี้อ่ะ
นี่หอย นี่กุ้ง เฮ้ยกุ้งไม่มีเลยหนู
กุ้งไม่ได้กันเลยครับ
นี่ก็พามาดูปูโรมัน ปูโรมันที่ว่านี้คือปูที่มีกางเขน
แม่ปูแดงอ่ะปูแดงอ่ะ
กางเขนที่หลัง
220
หลังเขาจะมีกางเขนเห็นไหม ปูตัวนี้เห็นไหม หลังมีกางเขน
แม่เก็บตังค์ให้ผมนะปูเจ้านี้500ไปก่อนนะปูไปส่งเขาก่อน
อืม
จะก็ไปส่งขายนี่แหละ ครับเขาสั่งแล้วต้องส่ง
แต่กินไอ้นี่ไม่เป็นอะปูลาย เนี่ยคุณเมืองไทยปูลายอร่อยที่จะบอกให้ก้านเปลือกอะมันจะนิ่มกับปูม้า หวานด้วย
ปูโรมันเฮ้ยพวกโรมันก็ไม่กินปูโรมันปูนี่มันมีกางเขนไม่เห็นเหรอ
ไม่เคยกินปูลาย
นี่ซื้ออะไรซื้อปลาหมึกเหรอ
ซื้อปู ไม่เอาเลิก
แล้วมีกล่องโฟมเหรอวิทย์
นี่บอกผมอย่างนี้นะคะ
ป้าเขาว่าไงเขาจะแถมกล่องโฟมให้เหรอ
เจ้านู้นมีเปล่าปูม้ามาตุกไหวปลา
ในรถเรามีกล่องโฟมนะ ปูเป็นปู ปูเป็นปูหรือปูเป็นเป็นนั่นเอง ปูเป็นปู หมึกเป็นหมึก มนุษย์เรานี่ยุ่งอยู่เรื่องกินเรื่องเดียว ลุงใหญ่ไม่รู้กินข้าวแกงจานเดียว ป้าไปดูนู่นอีกแล้วมึงจะเอาอีกเปล่านะอยู่หลังบ้านหลังร้านน่ะมีแล้วนะ นี่เขามีซึ้งนึ่งให้เลยเนี่ยทีหลังจำไว้นะ เมื่อวานนี้มาไม่เขาเลิกแล้ว สั่งเขานึ่งแล้วเราก็ <laughs> ไปนั่งตรงนู้นอ่ะไอ้ตรงที่ม้าหินชายทะเลอ่ะ นั่งแกะกันสบายเลยไม่ต้องยุ่งกับร้านเบื่อ เข้าไปตามร้านแล้ว มันมากดดันเรา เจ้าของร้านคนเสิร์ฟกดดัน เรานั่งนู่นเลยชายหาดม้าหิน ปูเป็นปู ปูเป็นเป็น ป้าไปดูหลังบ้านนุ่นไม่มีแล้วมั้งไม่เห็นเรียกเลยนี่ เฮ้ยป้าเรียก <laughs> ไปดูก่อนไปดูก่อน เดี๋ยวป้าบอกว่าเจอ250แล้ว <laughs> เจอตัวใหญ่ มาเจอ ทะเลครับ มาเจอไม้งามเมื่อยามฝันบิ่น นะเจอไม้งาม ปูเป็นปู
จริงๆนะ
ปูเป็นเป็น
ถ้าสด
นะ
ถ้านึ่งไงเพราะว่ามันต้องเอาไป
ค่ะ
ถ้านึ่งต้อง
ได้ได้เดี๋ยวมาว่าแอนนะ
ลดหน่อย
ค่ะ
ได้3แปด 40 บาท
แอน
นี่ปูเป็นปู
เอาเยอะไหมอะ เอาเยอะไหมอะ เอาแค่นี้
ปูเป็นปู
ไม่เยอะหรอกเป็นทุกตัวพี่
ปูเป็นเป็น
เนี่ยที่พี่เห็นเนี่ยประมาณ6-7 โล6 โล 7 โล
นึ่งได้ไป4 โลเดี๋ยวตามแป๊บเดียวแหละ
พอไหม4 โลก็ประมาณ15 ตัว
แค่นั้นแหละ
14 15 ตัว เดี๋ยวนับให้ดู
ไม่ได้ยังไม่เอาไปไม่เป็นไร
ไม่ได้เอาถึงขนาดนั้น
ไม่เป็นไรนี่ไปดูเฉยว่าพอไหมกี่ตัวโล
ซื้อไป3 เจ้าแล้ว
เอา4 โล
คนขายปูกินไก่ย่างเว้ย
แม่พ่อ คนเหลือพอมานี่เลยอะ
เออ
ข้าวหมาปั๊บโหยก็ซื้อไว้ให้เขากิน
หิว ฟ้าเลย
ได้กำไรก็ขายไป
เออ
เอาน้อยก็ให้ก็อยู่กันรอด
มันจะได้รักเราเนอะ
ใช่มันก็ไม่ทิ้งเราอะพ่อมาถึงอ้วกก็แค่นี้ให้ลูกให้กิน
เออ
กำไรเราได้วัน500-600พ่อ แบ่งให้เขากิน200 300มันไม่
ไม่จริงหรอก500-600 5-6,000ไม่ใส่สร้อยเส้นไม่
เลยพ่อ5,000ไม่มีโอ้ทำมานานแล้วพ่อทำตั้งแต่อายุ20ตอนเนี้ย60แล้ว
ใส่สร้อยโตโตขึ้นทุกปี
อันนู้นท่านได้ก็
ก็มีมั่งนะพ่อไว้เวลาเขาส่งเขาจำนองพอปูเยอะก็วิ่งมาจำนำไม่มีไม่ได้
ไม่จริงหรอกจำนำ ถ้าไม่เล่น
ดอกละ10
ถ้าไม่แทงไฮโลไม่ต้องจำนำ
โอ้ย
ไม่เล่นฉันไม่เล่นเลย หลานเยอะ หลานห้าลูกอีก
อ๋อ
แล้วตัวคนเดียวต้องเลี้ยงแฟนตายตั้งไป10 กว่าปี
อ้าวตายไหม
เลี้ยงหมดเลยโอ้แฟนตายนานแล้วพ่อ
เหรอทำไมไม่เอาไปซ่อมอ่ะ
ตาย <laughs> ซ่อมไม่ได้
นาฬิกาตายยังซ่อมได้นะ
นะ มันก็อยากซ่อมขึ้นมา
เหรอ ซ่อมมากินเหล้าอีก
ไม่กินไม่กินก็ไม่กิน
อ๋อไม่กินคนดี
เป็นมะเร็งปอด
มะเร็งปอดดูดบุหรี่เยอะ
บุรีที่พ่อคนเหลือ
เออ
ง่วงอดหลับตลอดทั้งวันทั้งคืน
เหงามันเหงา มันง่วงเหงา
เมื่อวานมาปิดร้านกันหมดแล้ว
โอ้ยของที่นี่หมด
ต้องมา
นี่เดี๋ยวก็มาเอาหมดแล้วเนี่ยแม่ค้า ส่งหมดเลยแม่ไหว
ต้องมาเช้าเช้า
ได้น้อยแต่ว่า อาศัยได้เยอะ เดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปถ่ายเลยถ่ายโทรเบอร์โทรศัพท์ไว้เรา เรามาที่นี่ก่อนที่นี่มันรับโดยตรงจากทะเลทะเล นั้นเป็น
ที่เนี่ยซื้อของแพงพ่อ
เส้นถิ่นของเรา
ค่าแพงพ่อคนเหลือที่สุดเรารอดไง ถ้าเราไปกดเขาก็ไปอื่นหมด
พูดถึงเราก็ไม่สายนะเราก็เจอซื้อมันสี่เจ้าแล้วนะ <laughs> ครับทะเลจริงๆด้วยครับ เฮ้ย ไปไหนอะ ไปก่อน เราซื้อแล้วเราก็สั่งต้ม แล้วเราก็ตั้งเวลา แล้วเดี๋ยวเราก็มาเก็บลายทางไปเรื่อย นะ เก็บลายทางไปเรื่อย เออ ต้อง หลานจะไปเล่นทะเล จริงๆด้วย เออ กัดแก้ผ้าเลย แก้ แก้ผ้าเลย
ตื้นลงตรงนี้ได้ มีกระไดลงด้วย เป็นชายหาด
แก้ผ้าเลย
ป้ากระเป๋าใช่ไหม ว้ายชุดว่ายน้ำด้วย
มีชุดว่ายน้ำด้วย
เตรียมมาทั้งสองชุด
ทะเลนั้นเป็น เช่นถิ่นของเรา ก็เฝ้า อืม ดูหลานเล่นน้ำ ทะเลเวิ้งว้าง <laughs> มันหนาว มันยังไม่ร้อนมันหนาว มันหนาวมันยังไม่ร้อนไปใส่ชุดว่ายน้ำให้มันลงเถอะ มันจะลงเลย ทำไมร้องอ่ะ ไปบังคับเหรอ <laughs> ดูดูดูน้ำตกไหลมา <laughs> ไม่น่ากูยิ่งนอนไม่เต็มตาอยู่มาเล่นเก๊กันนี่หว่า นอนก็นอนไม่เต็มที่ นะ นอนก็นอนไม่เต็มที่ปวดท้องเยี่ยวก็ปวด
ทำใจก่อนทำใจก่อนให้ทำใจก่อน
เดี๋ยวนะมึงเอ้ยเรียกไม่ขึ้นที่อีกอะดิ <laughs> เดี๋ยวเรียกไม่ขึ้น
ทำใจก่อน
ก็ โอ้โหแดดร้อนแล้วเนี่ย
แดดบัง
พาหลานมา <laughs> ทำไมลูกอย่าร้อง นอนไม่เต็มที่มันเบื่อมัน
รองเท้าเปียก
เบื่อชีวิตมัน นอนไม่เต็มที่อาละวาด
ตอบเป็นลูกลิง
<laughs> บังคับลูกเล่นน้ำ บังคับลูกเล่นน้ำตลก เออ เอาเลยอาละวาดจริงแล้วมึงของจริงนะคราวนี้ เออ ทำไมมันถึงขัดใจมันนะ เรื่องไง
มันเป็นคลื่นไงเมื่อวานมันไม่คลื่นไง
มันไม่กล้าลง
เออเมื่อวานนี้ตรงนั้นว่ามันไม่มีคลื่นไงไอ้นี่มันตัดมาเป็นคลื่น
ลงไปแล้วจะเอาน้ำเย็นเอาน้ำอุ่นที่ไหนอาบเนี่ย เอ้ยน้ำจืดที่ไหนล้างตัวเนี่ย
ก็เนี่ยร้านค้านี่ไง <laughs> น่าจะมีไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้ปูเพิ่งเอาลงมาส่ง
มีป่ะ เดี๋ยวซื้อไปซื้อมาร้านสุดท้ายดีที่สุด
อืม
โอ้ยจะไปบังคับลูกให้ลงเล่นน้ำทะเลไว้ให้นี่มันคนที่ไหนวะเนี่ย บ้านอยู่จังหวัดไหนก็ไม่รู้ ลืมกดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์เดินคุยลุยตายลูกร้อง ให้ลูกเล่นน้ำ เอาเข้าไป โอเค